ผมก็คือจีบีแพนด้า
ได้มิราจการ์ดมาครอบครองตามแผน ต่อไปคือการอัปเกรดเกียร์ก็อดเซเว่น เพื่อเป้าหมายที่สูงขึ้นกว่าเดิม ส่วนบาลบัสดราโกรอยัลเดอะเฟิร์สเอาไว้ทีหลัง
งี่เง่าดีจริงๆ
เจอตัวแล้วล่ะ
มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย รีบพาไปโรงพยาบาลบัดดี้โพลิสแล้ว
หุบปาก อย่ามาออกคำสั่งกับข้านะ
ลูกพี่ ตอนนี้น่ะ เราต้องรีบพากาโอไปหาหมอให้เร็วที่สุดนะครับ
โย่จิบแพนด้าบัส
หืม
อะไรเนี่ย เจ้าหนู นี่มันยังไง
ฮะ
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
เออนี่พวกเจ้ามองไม่เห็นเหรอเนี่ย
โย่ทุกคนฮะ แล้วทำไมฉันนอนอยู่อะ
หอกสายฟ้า X Tempest Buster ของกาโอถูกเวทมนต์ของวิสดอมอย่างการชำระล้างเพื่อประโยชน์ส่วนตนทำลายซะแล้ว แถมยังสูบพลังของลูกพี่เข้าร่างเยอะเกินไป จนกลายเป็นผีไปแล้วครับ เป็นผีแล้วเล่นบัดดี้ไฟท์ได้ไหมนะ และจะเป็นยังไงต่อไปล่ะเนี่ย
何度も磨いてきたスタイルは
君だけの到達点、
全部がセオリーでは語れない。
無限のファイティングケース、
ライトをどんな時も諦めない。
投げ出さない
姿が
誰かの心、
震わせている。
今日も
君の
君の
声がこの胸を熱くする。だから
夢を
掴み取るゴールで未来へと迎えたい。バディファイ大丈夫、諦めない。進ん to give up 最後まで力を出し切ればいい。バディファイ大丈夫、飾らないそのままの君でいて。涙すべて
抱いて
Brave so fight。
เออ ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย
<laughs>
ฮะ
หลีกไปเดี๋ยวนี้นะ
เอออะไรนะ
เจอเหรียญหนึ่งเยนแล้ว
เฮ้ยนี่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 คุณเป็นใครกันเนี่ย
โอ้ยแบบนี้อาการหนักนะเนี่ยมีพลังของมังกรจอมมารค้างอยู่ในร่างอย่างนั้นสินะ
ว่าไงนะ
โอ้โหย Miracle Life กลายเป็นศูนย์ไปแล้วด้วยถ้าไม่รีบเติมให้ถึงสิบภายในสามวันอาจจะเข้าร่างไม่ได้อีกเลย
สามวันเหรอ
ถ้ามังกรที่อยู่ในนี้ทำความดีช่วยเหลือมนุษย์ก็อาจจะกลับเข้าร่างได้ก็ได้ มังกรจอมมารเธอทำประโยชน์เพื่อคนอื่นได้ไหมล่ะ
ข้านะเนาะ ทำประโยชน์เพื่อคนอื่นเหรอ
ที่พูดมาเนี่ยเป็นเรื่องจริงใช่ไหมคะ
นี่คุณเป็นใครกันแน่เนี่ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงได้อีกแล้วสิบเยนได้มาแล้ว ว้ายเก็บตกเจออีกแล้ว
อะไรเนี่ย
Miracle Life ตอนเรื่องสยองในห้องน้ำโรงเรียนไอโบกาคุเอ็นมีผีเต็มไปหมด
ติดตามอนิเมะใหม่ได้ที่ animehdzero
จะบอกกับที่บ้านยังไงดีล่ะเนี่ย
ไม่ต้องบอกอะไรทั้งนั้นไปได้แล้ว
เฮ้
กลับมาแล้วครับ
ขอรบกวนหน่อย
ขอรบกวนหน่อยนะ
รบกวน
ครับ
คะ
หน่อยครับ
กาโอจังเป็นอะไรไปนะ
เจ้าหนูไปแข่งมาก็เลยเพลียล่ะ
ตอนนี้หลับเป็นตายเลยล่ะครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอองั้นหรอกเหรอเออพวกเราพาขึ้นไปบนห้องให้ครับ
ส่วนข้าวเย็นผมจะเอาไปให้เองครับผม
เออเข้าใจแล้วละจ้ะ นี่ ผีกาโออยู่ตรงนี้จริงๆนะเหรอ เพราะฉันมองไม่เห็นเลยอ่ะ
จริงด้วย แบบนี้อาจจะเห็นก็ได้นะ ใช่จริงๆอะ
โอ้
เออฮะ
เอาจริงดิ
กดติดวิญญาณ
ใช่แล้วฉันอยู่ตรงนี้ไง
แปลว่าถ้าทำให้ Miracle Life กลายเป็นสิบได้ภายในสามวันก็อาจจะคืนร่างได้จริงๆ
นายจะเชื่อที่ตาแก่นั่นพูดจริงๆนะเหรอ
แต่เราไม่มีทางอื่นที่จะช่วยกาโอคุงเลยนะ เหมือนเห็นคุณปู่คนนั้นที่ไหนมาก่อนเลยนะ
ทั้งหมดเป็นความผิดของข้า โอ้ย
มีคนโดนลูกหลงเหรอ
โอ้ เกรียม
เออ Miracle Life โผล่ขึ้นมาบนหัวของกาโอล่ะครับ
เอ๊ะ มาจริงด้วย
ลูกพี่ครับทำแบบนี้เรื่อยๆ เดี๋ยวก็ครบสิบแล้วล่ะนะ
นั่นนะสิข้าจะทำให้เจ้าหนูฟื้นเดี๋ยวนี้ละย่า เป็นไงเจ้าหนูกลับเข้าร่างแล้วหรือยัง
บอสนายทำอะไรลงไปฮะ
แต่ก็ได้ตั้งเก้าแล้วนี่
ติดลบเก้าตั้งหาก
ทาจิมะชินจิคุง
ครับ
ไมฮามะคาคุโมะคุง
ครับ
มิคาโดะกาโอคุง
ครับ
What
ข้าคือมิคาโดะกาโอ หรืออีกชื่อคือลูกพี่เจ้าสุริยัน
เอออุ้ย ทำไมเสียงแก่จัง นี่พวกยูเป็นใคร
กาโอไง
กาโอไงครับ
เอ้า เอ้ย งั้นผีกาโอคุงก็ยืนอยู่ตรงนี้อย่างนั้นเหรอ
ค่ะ ถ้าใช้มือถือถ่ายดูก็จะเห็น
ไม่มีงานอื่นที่เหมาะกว่านี้แล้วเหรออย่างการกำจัด monster วายร้าย
อ๋องั้นมีงานที่หนึ่งที่น่าจะเหมาะอยู่นะ งานแปดรังควานฟังดูเป็นไงล่ะ
หมายถึงเหรอไปไล่ผีที่อาละวาดในโรงเรียนบ่อยๆนั่นเหรอใช่ไหม
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
นี่ไม่รู้เหรอ อย่างหุ่นสรีรศาสตร์ในห้องวิทยาศาสตร์ที่ขยับเอง ไม่ก็เงาสีขาวที่ลอยบนดาดฟ้า
ครูคนอื่นก็เจอดีในห้องน้ำเหมือนกันนะ
ถ้างั้นอาจจะเป็น
เธอรู้จักเหรอ
ฮานาโกะซังในห้องน้ำน่ะ ฮานาโกะซังใครเหรอครับ เป็นผีที่ออกมาล่อลวงนักเรียนเข้าห้องน้ำ สุดท้ายฮานาโกะซังก็จะใช้กำลัง ลากนักเรียนลงชักโครกหายไปอะ เฮ้ยน่ากลัวมากเลย ห้องน้ำชั้นสามกับห้องวิทยาศาสตร์น่ะหลอนสุดๆเลย
นี่ไงล่ะเราไปปัดรังควานกัน
พวกนายเอาจริงเหรอผีเผลอมันมีจริงที่ไหนกันเล่า
ผีอย่างกาโอไม่ต้องมาพูดหรอกครับ
นายก็เป็นผีอยู่นี่ไง
นั่นสิ
ฮะ
ถ้าจะให้กาโอกลับเข้าร่างได้เร็วๆแล้วก็คืนนี้
เออ
ต้องให้บัสไปปัดรังควานฮานาโกะซังเท่านั้น
คงจะต้องให้คุณครูร่วมมือด้วยนะคะ
ฮะ ฮะ เอออาฮะ
เอางั้นเหรอคะ เข้าใจแล้วล่ะค่ะ งั้นขอฝากกาโอด้วยนะคะ
ทุกคนครับเตรียมพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ ไปไป ไปกันเลยครับสู้ผี
ครูครับขาสั่นพับๆแล้วนะ
อ๋อ
มีอะไรเหรอคุกุรุ
เออ เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรตรงนั้นเลยนะ
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
โถ่อย่าทำให้ตกใจเล่นสิครับปะโถ เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย อืมอุ้ย ผีหลอกวิญญาณหลอน
กาโออย่าโผล่มาโดยไม่จำเป็นสิ
ให้นอนสักพักเดี๋ยวก็ฟื้นละมั้ง
ห้องน้ำหญิงที่ชั้นสาม
ที่นี่สินะที่ว่ามีผีอะไรนั่นฮานาโกะอยู่ที่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้ ฮึ อะไรเนี่ยไม่เห็นมีใครเลย
ไม่คิดจะโผล่มาสินะ
งั้นไปดูหุ่นสรีระศาสตร์ก่อนแล้วกัน
เยี่ยมเอางั้นก็ได้ไปห้องวิทยาศาสตร์กัน
เฮ้ยเจ้าเสื้อยืดแมว
ปล่อยฉันนะ น้อย
โนโบรุ
ขอร้องล่ะรีบๆปรับแม่นี่ที
นี่เจ้ามาสู้กับข้านี่มาปล่อยหมอนี่เดี๋ยวนี้นะ
ไม่มีทางสละออกมาได้แล้ว
เรียกผมเหรอครับท่านฮานาโกะ
มันมันมันมีผีเพียบเลยครับ
ไม่หรอกเจ้าพวกนี้ไม่ใช่ผี
พวกเราคือ monster จาก Legend World
monster จาก
เลเจนด์เวิลด์อย่างนั้นเหรอ
นี่พวกเธอทุกคนเขากลัวนะทำแบบนี้ไปทำไมนะฮะ
เพราะว่าแบบนี้มันสนุกไงล่ะ
งั้นพวกเรื่องสยองในโรงเรียนก็
เป็นฝีมือของ monster งั้นเหรอ
มาสู้กับข้านี่จะจัดการรวดเดียวให้รู้เรื่องไปเลย
งั้นก็มาดวลด้วยบัดดี้ไฟท์เลย
ว่าไงเนาะ
บัดดี้ไฟท์งั้นเหรอ
นี่ เจ้าเนอะ ถ้าเกิดข้าชนะพวกเจ้าต้องออกไปจากโรงเรียนไอโบกาคูเอ็น
ย่อมได้ แต่ถ้าเกิดข้าชนะพวกเจ้าต้องมาเป็นลูกน้องของข้านะ เด็กๆทั้งหลายถึงเวลาของการกลั่นแกล้งแสนสนุกแล้วล่ะลูมิไนซ์ เรื่องสยองประจำโรงเรียน
จงลุกขึ้นมามังกรสุดแกร่งหนึ่งในใต้หล้าลูมิไนซ์ ฮิวมอนลอร์ดดราก้อนออฟเทมเปส
เหมือนทางกาโอก็ลูมิไนซ์แล้วนะ
กาโอคุงสู้ๆนะ
แต่มองไม่เห็นแบบนี้มันรู้สึกแปลกๆนะ
Raise the flag Legend World
The ดราก้อนเวิลด์
ข้าเป็นฝ่ายเริ่มก่อน Charge and Draw พอวิญญาณกระดาษชำระเปเปอร์ไปช่องขวา
ครับมาแล้วมาแล้ว
ด้วย skill ของเปเปอร์เอาการ์ดห้องน้ำหนึ่งใบจากกองขึ้นมือ
ห้องน้ำเหรอ
สวมใส่อาคารเรียนชั้นสามห้องน้ำห้องที่สามเอ้า ค่อยสบายหน่อย
นี่เล่นบ้าอะไรของเจ้าเนี่ยฮะ
ไม่ได้เล่นบ้าอะไรทั้งนั้นเมื่อ soul ของห้องน้ำห้องที่สามกลายเป็นศูนย์ข้าจะมีของดีออกมาอวด
มีโซเข้าไปในห้องน้ำสามใบ
ได้ เพิ่มสอง gauge ด้วยเหล่าภูตน้อยผู้แข่งขัน ให้ห้องน้ำโจมตีพ่อหนุ่มเลย
ว้าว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 
<laughs> จบเธอแล้วจ้า
ให้มันดีๆหน่อยจะผีหรือว่าห้องน้ำข้าจะขัดมันให้เหลี่ยมไปเลย
ฮะ ถึง turn ของฉัน Draw Charge and draw สวมใส่ดาบจอมมารดราก้อนรอยัลจากนั้นขอหน่วยฟื้นพลังเพนต้าไปช่องขวา
ผีไม่เห็นน่ากลัวเลยเพน
จั่วการ์ดด้วย skill ของเพนต้าขอจิบบี้แพนด้าไปช่องซ้าย
ไม่แพ้ห้องน้ำหรอกครับ
กาโอ formation เพนต้าโจมตีใส่ fighter
เข้าใจแล้วเพน
อยากเจ็บตัวสินะทุกครั้งที่ข้าถูกโจมตี soul ของห้องน้ำจะถูกส่งไป drop zone ล่ะ
จิบบี้แพนด้าโจมตีใส่ fighter เลย
ได้เลยครับ กล้าดียังไงออกมาหลอกเจ้าเสื้อยืดแมวนี่แน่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 
แมวที่ไหนเสือตั้งหาก
นี่นี่
เห็นมอนนั่นเออดีก็เลยหลอกมาแกล้งเล่นน่ะ
เจ้าเสื้อยืดแมวน่ะไม่ใช่คนเอ๋อหรอกนะครับ
จีบีแพนด้า
แต่ว่าซุปเปอร์เอ๋อเลยตั้งหาก
แล้วเธอสู้เสร็จนายเจอดีแน่
เอานี่ไปกินซะ
ได้ รอยยิ้มกริ่มของเกรมลิน การโจมตีครั้งนี้ไร้ผล เท่านี้ soul ของห้องน้ำก็ถูกส่งไป drop zone หมดแล้ว ได้บอกไปแล้วนะพอ soul ของห้องน้ำนี้กลายเป็นศูนย์น่ะข้าจะมีของดีมาให้ดูล่ะ ข้อหุ่นสรีรศาสตร์มิกกี้ไนท์สกายไปช่องซ้าย
ผมมาแล้วครับ โลกนี้มีเพื่อคุณคนเดียว
โอ้ว้าวเป็น monster ที่หล่อจังเลย
ตาของผมจะมองแค่คุณคนเดียว
ไม่นะ
มูฟจิบิแพนด้ามาช่องกลาง
บุกเข้ามาได้เลยครับ
มิกกี้ไนท์สกายโจมตีแมลงวันนั่นเลย
ผมไม่ใช่แมลงวันสักหน่อยอะ
ขอโทษนะเพราะว่าความงดงามของผมแท้ๆเลยกลบรัศมีคนอื่นหมดเลย
โอ้ยเจ็บใจที่สุดเลย
วิญญาณกระดาษชำระเปเปอร์โจมตีพ่อหนุ่มปากเก่งนั่นต่อเลย
คุณครับคือแบบว่าขออนุญาตนะครับ
ให้ห้องน้ำโจมตีต่อเลยฮะ
งู ไรโลกแห่งมังกรฟ้า
ท่านฮานาโกะอยู่ข้างในหรือเปล่าครับ ก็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 
ไม่ได้นะถ้าเคาะประตูห้องน้ำที่มีฮานาโกะซังอยู่ข้างในสามครั้งว่ากันว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นน่ะ
คือกูรุวันหลังก็เล่าเร็วๆหน่อยนะ
บัดดี้คอผีอันดับหนึ่งของโรงเรียนไอโบกาคุเอ็นฮานาโกะซังในห้องน้ำ
ตอนนี้ผมสายเกินขอตัวนะครับ
การโจมตีห่วยๆของเจ้าไม่ได้ผลหรอก
เจ้าพวกคนไร้มารยาทเฮ้ย
ใจเต้นไม่เป็นจังหวะเลยเพ
ดาบที่พ่อหนุ่มสวมใส่อยู่นั่นด้วย
ว่าไงนะ
ไม่ใช่แค่เพนต้าแต่ดราก้อนรอยัลก็ด้วยเหรอเนี่ย
เมื่อฮานาโกะซังลงสนามจะทำลายการ์ดทุกใบในสนามอีกฝ่ายสินะ
ได้ฟื้นพลังชีวิตตามจำนวนการ์ดที่ทำลายด้วยล่ะนะ
ว่าไงนะ
เจ้าเป็นผีแท้ๆแต่ไม่ยอมมาทักทายรุ่นพี่อย่างข้าเสียมารยาทจริงๆ
ฉันไม่ใช่ผีสักหน่อย
ก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
ห้ามเอาไปเหมารวมนะข้าจะทำให้เจ้านี่คืนร่างเดิมให้ได้
บอส
รับนี่ไป
เหรอ เอ๊ะ
ที่เขาเอาไว้ใช้ปั๊มใช่ไหม
คิดว่าคงโดนปั๊มอยู่แน่ๆเลย
ยังไม่จบหรอก Double Attack
ได้โลแห่งมังกรเขียว
Triple Attack
แบบนี้โดนปั๊มอยู่ชัวร์ป้าบเลย
เจ้าหนูเธอน่าต้องส่งข้าออกไปนะจะได้จัดการมันให้สิ้นซาก
ไม่มีเธอหน้าแล้วล่ะ
ว่าไงนะ
Final Phase
Final Phase อย่างนั้นเหรอ
มีการ์ดไม้ตายด้วยเหรอเนี่ย
งานเข้าแล้ว
ได้ ไม้ตายลากเข้าห้องน้ำยอมมาเป็นลูกน้องข้าซะดีๆ
ไม่เอาด้วยดีกว่าได้ โลกแห่งมังกรขาวลด damage ลงสองหน่วย
ทำได้ยอดมากเจ้าหนู
ลุยแล้วนะถึง turn ฉันแล้วเฮ้ย draw Charge and draw สวมใส่ดาบแห่งมังกรสายฟ้า รอจนแหงกแล้วสินะบัสอาละวาดให้เต็มที่ได้เลย buddy ของมังกรจอมมารบัสไปช่องขวา
ข้าจะกำจัดพวกตัวอัปมงคลให้หมด เตรียมใจไว้แล้วใช่ไหม
ข้าไม่แพ้ง่ายๆหรอกนะ
งั้นก็มาลองดู
ได้ประตูที่เปิดไม่ออกการโจมตีของเจ้าไร้ผล
อย่าคิดว่าแค่นี้จะกันข้าอยู่เชียวล่ะ
Double Attack เหรอ หน่อย
เยี่ยมช่องกลางเปิดแล้วบัสโจมตีใส่ fighter
ว่าไงนะ Triple Attack งั้นเหรอ
หนีไปซ่อนก็เปล่าประโยชน์
เฮ้ยโย
เธอน่าจะเอาคืนให้จุกเลย
Final Burst
เฮ้ย
เฮ้ยย่า โอ้ ร้อย โอ้ ไม้ตาย หอกสายฟ้า เอสเทมเปส บัสโต
ต้องมาแพ้ให้พ่อหนุ่มนี่เหรอเนี่ย
โอส ขอบพระคุณที่ช่วยชี้แนะครับ
ไชโยชนะแล้วครับ
<laughs> ดีแล้วดีแล้ว
เทป
สนุกจังเลยเนาะ
จริงด้วยครับ
ได้เล่นบัดดี้ไฟท์สักทีนะครับท่านฮานาโกะ
หมายความว่ายังไงนะ
พวกเราอาศัยอยู่ที่โลกกันมานานแล้วล่ะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เล่นบัดดี้ไฟท์กับใครเลยแหละครับ
พอรู้สึกเบื่อเบื่อก็เลยอยากออกมาแกล้งมนุษย์แทน
แบบนี้เองเหรอเนี่ย
งั้นข้าจะเลิกแกล้งและออกไปจากโรงเรียนนะ ขอบใจมากที่มาเล่นกับพวกเราอะ
นิสัยมนุษย์ป้าหายไปแล้วนี่ครับเนี่ย
จริงๆแล้วท่านฮานาโกะน่ารักมากเลยนะครับจะเป็นมนุษย์ป้าเฉพาะตอนต่อสู้กับตอนแกล้งคนเท่านั้น
จริงๆแล้วคือเป็นป้าสินะ
ไว้มาสู้กันใหม่นะ
เออเอาไว้ตอนนั้นนะ ข้าจะสูบเจ้าลงโถให้ได้เลย
น่ากลัวจริงๆด้วย
เออ เป็นฝีมือของ monster เหรอ
เออแต่พวกมันจะไม่ทำอีกแล้วละ
เฮ้ยค่อยยังชั่วหน่อยเท่านี้พวกนักเรียนก็ปลอดภัยแล้วสินะครับ
คุณครูก็เหมือนกัน
อ๋อ
Miracle Life กลายเป็นห้าแล้วครับ
โอ้จริงเหรอเนี่ย
เยี่ยมขอบใจมากนะบัส
โอ้ให้ข้าจัดการเอง <laughs>
เอาไงดีนะ น่าจะปิดแม่ไม่อยู่แล้วมั้ง
กลับมาแล้ว
แบบนี้ความแตกแง่แง่
พรุ่งนี้ก็คงคืนร่างแล้วล่ะครับ
ฮะเย้ย
เออ
แม่จ๋า
นี่นะ หมายความว่ายังไง
นี่ไงครับกาโอยังสบายดี
ไม่ต้องห่วงข้าจะทำให้ทุกอย่างกลับเป็นเหมือนเดิม
กาโอจังจะเป็นเหมือนเดิมได้ใช่ไหม
เออ ขอเอาเกียรติเป็นเดิมพันเลย
แม่ครับเชื่อบัสเขาเถอะนะครับ
กาโอเขาบอกว่าให้เชื่อใจลูกพี่บัสครับผม
เข้าใจแล้ว ขอฝากด้วยนะ บัส
เออขอสัญญาเลย
โอ้ย
แต่ว่า
โอ้โห
เรื่องแบบนี้น่ะ
ฮะ
บอกให้มันเร็วกว่านี้เนาะ
โอ้โหโอ้ โห
แม่ครับผมขอโทษครับ สุดยอดการ์ดของวันนี้ก็คือเจ้านี่ ฮานาโกะซังในห้องน้ำเป็น monster ที่ call ออกมาได้ด้วย skill ของห้องน้ำเท่านั้นเมื่อลงสนามทำลายการ์ดในสนามอีกฝ่ายทั้งหมดแล้วฟื้นพลังชีวิตตามจำนวนการ์ดที่ทำลายไปแถมยังมี skill triple attack ด้วยนะ เอาละต่อไปคือเป่ายิงฉุบบัดดี้นี่บาสขอรบกวนหน่อยนะ บัดดี้เป่ายิงเป่ายิงฉุบ อ๋อออกกระดาษครั้งแรก
向かい風にファイト、君が走ってゆく石ころだらけの道でつまずいても、向かい風にファイト、君なら大丈夫。夢見た日挑戦はもう始まってるの。涙ついて見上げた夜空に何百倍の何千倍の星が輝いていた。駆け抜けて捕まえて見たこともない奇跡を負けないで泣かないで勇気を出して自分が思ってるより君はずっと強いはずだからさ、君史上最高の未来へ。
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามชมเว็บ animehdzero นะครับ
ประธานชิโดกำลังวางแผนร้ายเหรอ บัสถึงเวลาที่ลูกพี่เจ้าสุริยันจะออกโรงลูกพี่ทาสุคุเป็นลูกพี่เจ้าสุริยันเหรอตอนต่อไปกาโอในร่างทาสุคุ
เรื่องฟิวเจอร์การ์ดบัดดี้ไฟท์ X ก็เป็นลิขสิทธิ์ของทางช่องการ์ตูนคลับอย่าลืมสนับสนุนของ แท้กันด้วยนะครับ
X Tempest Buster แบบ ทู in วัน บัดดี้ไฟ